สวัสดีค่ะ เช้านี้เยอรมันมาตัดผักสวนครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาตัดโคลาบินะคะ โคลาบิก็เป็น โคลาบิที่เราใช้ไปตำส้มตำนะคะ ใช้ตำแทนมะละกอนั่นเองค่ะ เราอยู่ ต่างแดนนะคะ มะละกอเราก็คงจะซื้อกินไม่ไหวนะคะ เราก็เลยใช้โคลาบิค่ะมาตำแทนส้มตำนั่นเองนะคะ ถ้าใครที่อยู่ต่างประเทศก็จะรู้ดีนะคะว่าโคลาบิเวลาเรามาตำส้มตำก็อร่อยเหมือนกันค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ จะมีทั้งหน้าหนาวหน้าร้อนนะคะ หากินได้ง่ายเลยค่ะในช็อปค่ะ แต่เราก็อยากจะปลูกทานเองนะคะ ในช่วงหน้าร้อนค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดใบโคลาบิกันก่อนนะคะ เพราะว่าใบของเขาค่อนข้างที่จะขึ้นเยอะนะคะ มันก็คล้องแข้งคล้องขานะคะ ก็เลยจะตัดออกค่ะ ลูกนี้ก็ทานได้แล้วนะคะ โคลาบิเราก็ปลูกง่ายๆค่ะ ที่สำคัญเราต้องปลูกในร่มนะคะ ถ้าปลูกในที่แสงแดดจ้า หัวเขาจะ ขึ้นไม่ค่อยสวยแล้วหัวเขาก็จะแตกนะคะ อันนี้เราปลูกในร่มก็ค่อนข้างที่จะได้ทานอยู่นะคะนี่ เดี๋ยวเรามาตัดค่ะ เอาไปตำส้มตำอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้แดดดีค่ะ เราก็จะตัดเลยนะคะ นี่ค่ะ ลำต้นเขาค่อนข้างที่จะแข็ง นะคะ หัวเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้เราปลูกแค่หัวสีม่วงอย่างเดียว เนี่ยค่ะใบของเขา เดี๋ยวเราจะมาตัดใบของเขาออกนะคะ โคลาบิค่ะ เราตัดโคลาบิสีม่วงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเก็บผักสลัดกันนะคะ ใครรู้ว่าชื่อผักสลัดนี้ชื่อผักสลัดอะไรอะไรบอกด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเด็ด
เราจะเด็ดทีละใบนะคะ
เป็นใบๆเอาค่ะ วันนี้เราจะไม่ตัดนะคะ เราจะเลือกเอาใบที่อยู่ข้างล่างนะคะ
เด็ดแล้วก็ไปล้างน้ำทำความสะอาด
ขึ้นมาค่ะเราก็จะลิลิออกทีละใบนั่นเองค่ะ
ใบของเขา
เวลาที่เราเอาไปล้างทำความสะอาด จะได้ล้างทำความสะอาดง่ายๆเลยค่ะ จะล้างประมาณสักสามน้ำนะ จนกว่าเศษดินนะคะ จะหมดนะคะ ล้างทีละใบนั่นเองค่ะ ใบของเขาค่อนข้างจะแตกพุ่มกอใหญ่สวยมากๆ เราก็ลิออกเลยนะคะ แล้วเรามารอดูนะคะว่า ต้นที่เราลิใบออกเขาจะแตกยอดขึ้นมาใหม่หรือเปล่านะคะ เราเหลือไว้ประมาณ สามสี่ ต้นประมาณนี้แหละค่ะ ผักสลัดของเรา เพราะว่าเราจะย้ายไปปลูกในบ้านผักนะคะ ถ้าเราจะลงเมล็ดใหม่นะคะ เพราะว่าที่โฮกบีชแดดค่อนข้างที่จะแรงแล้วนะคะ ปลูกผักสลัดก็คงจะขึ้นยากค่ะ เพราะว่าโฮกบีชเราจะเอาไว้ปลูกแตงแคนตะลุกนั่นเองค่ะ ต้นนี้เราก็จะหัก ไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ยอดอ่อนๆเลยค่ะ อันนี้เราก็จะมาเด็ดอีก ต้นหนึ่งหรืออีกพุ่มหนึ่งนะคะ เราก็ได้เป็นกำๆไปแล้วค่ะ ต้องรีบทานแล้วค่ะสลัดเพราะว่าเขาเริ่มจะแก่แล้วนั่นเองนะคะ บางอันที่เราไม่ได้เด็ดไปทานนะคะ เขาเจอน้ำฝนเยอะมากๆก็เน่าไปเราก็ต้องตัดเขาทิ้งนะคะ นี้เราก็จะมาลิใบออกเลยค่ะ เด็ดมันมากๆเลยค่ะ ปลูกผักทานเองแล้วก็มาเด็ดเสียงเด็ดดังเปราะแปะเลยนะคะ ใบเขาก็จะเป็นแดงๆสวยมากเลยค่ะ แล้วก็อ่อนๆนะคะ เอาไปกินกับส้มตำตอนบ่ายค่ะ คงจะอร่อยน่าดูเลยค่ะ ปลูกผักหน้าร้อนทานเอง ค่อนข้างที่จะประหยัดตังค์ได้เยอะเลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อนะคะ โดยเฉพาะผักไทยค่ะ ถ้าไปซื้อก็ รับประทานได้แค่แป๊บเดียวก็หมด เรามีสวนผักเราก็ปลูกรับประทานเองเลยค่ะ พอหน้าร้อนมาหน้าร้อนมาก็สามารถปลูกกินเองได้ แต่หน้าหนาวมาเราก็ไม่สามารถปลูกกินเองได้นะคะ มีแต่ซื้ออย่างเดียวค่ะ เนี่ยค่ะ ได้ไปแล้วนะคะเนี่ย ตะกร้าหนึ่งเต็มๆเลยค่ะ และที่เหลือเราก็จะปล่อยเขาไว้นะคะ รอดูว่าเขาจะแตกยอดหรือแตกใบขึ้นมาใหม่หรือเปล่านะคะ การปลูกผักของเราก็ลองผิดลองถูกนะคะ ทีนี้เราก็จะมาตัด ต้นสะระแหน่นะคะ ผักสะระแหน่นี้ก็เป็นของไทยค่ะ สะระแหน่มีสามสะระแหน่นะคะ มีสะระแหน่ที่มีกลิ่นที่คล้ายยาสีฟัน แล้วก็เป็นสะระแหน่ที่ขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ อันนี้ก็เป็นสะระแหน่ของไทยนั่นเองนะคะ
ตัดผักสะระแหน่กันค่ะ
เราก็จะตัดให้เขาแตกยอดขึ้นมาใหม่นั่นเองค่ะ
ได้แล้วกำ อันนี้เป็นผักสะระแหน่ไทยนะคะ เรายิ่งตัดยิ่งแตกยอด เรียบร้อยค่ะ ผักสลัดของเราตัดกันเช้าๆ แล้วก็ไปล้างน้ำทำความสะอาดแช่ตู้เย็นค่ะ